สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แหม่มจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมที่ดินเงินผ่อนตำบลสระพระอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา หลุดจองมา2แปลงนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่ถนนซอยด้านหลังที่ว่าการอำเภอพระทองคำนะคะ เราเข้ามาตรงมาอย่างเดียวเลยนะคะ พอเรา อยู่ตรงเขาเรียกว่าจะเยื้องๆกับปั๊มปตท.แล้วก็ปั๊มคาลเทคนะคะ ที่ว่าการอำเภอพระทองคำจะอยู่เยื้องๆกับปั๊มคาลเทคนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มาสุดที่ว่าการเลย พอมาสุดที่ว่าการแล้วเนี่ยตรงมาสุดที่ว่าการ เราก็จะตรงมาด้านหลังที่ว่าการก็คือที่ว่าการเขาจะอยู่ขวามือนะคะ ส่วนซอยที่เราจะมาที่ดินแปลงนี้ เราต้องตรงมาอีกนะคะ พอตรงมาพอถึงทางแยกแล้วปุ๊บ ให้เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะ สเต็ปที่1คือถนนลาดยางค่ะ ถึงจุดนี้ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่ก็จะเป็นหินคลุกนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นเสาไฟฟ้าแล้วคุณผู้ชมก็อุ่นใจได้นะคะว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยมีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะ เงินผ่อนแต่มีไฟฟ้าเข้าถึงนี่คือ perfect มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม มีไฟฟ้าเข้าถึงค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ดินดีอุดมสมบูรณ์นะคะ น้ำไม่เคยท่วม เพราะว่าอะไรทำไมแหม่มถึงทราบว่าน้ำไม่เคยท่วม แหม่มก็สอบถามคนแถวๆนั้นนะคะ คนข้างเคียงที่เขาอยู่อาศัยเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยค่ะว่าแถวนี้น้ำท่วมหรือเปล่า เจ้าของบ้านแถวนั้นก็แจ้งว่าไม่ท่วมนะคะ ตรงบริเวณนี้เขาเรียกว่าบ้านประคำนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอเราเจอบ้านหลังนี้นะคะ ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไป โอ้โห ลูกค้าแบบมาถมดินแล้วพี่นัท
ดินเขาดำจัง
ดินเขาดำมากเลย สุดยอดเลยค่ะเนี่ย โอ้ลูกค้าแบบมาถมดินสวยมาก นี่นะคะ นี่ก็คือ ลูกค้าซื้อไปไม่นานนะคะ แล้วก็มาถมดิน ลูกค้าอยู่ภาคตะวันออกนะ แปลงเมื่อสักครู่นี้ขวามือแหม่มก็ขายไปแล้วนะคะ แหม่มก็ขายไปแล้ว เงินสดนะคะ แปลงนี้เงินสด โอ้ลูกค้าถมดินดำมากเลยนะพี่นัท สุดยอดเลย ไปได้ดินแถวไหนเนี่ย ดินแถวแถวนี้แน่ๆเลย แถวนี้ดินจะดำมากเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ตรงเข้าไปอีกนะคะ พอถึงทางแยกให้เลี้ยวขวามา แล้วก็ตรงไปอีกค่ะ ตรงไปอีกเลยนะคะ คุณผู้ชม ตรงไปเรื่อยๆนะคะ อีกสักไม่นานเดี๋ยวเราก็จะเจอที่ดินเป็นอ้อยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเขาปลูกอ้อย แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้ปลูกอ้อยแล้วนะคะ อ้อยโดนขุดรากถอนโคนแล้ว แต่ว่าอาจจะฟื้นคืนชีพมาบ้างนะคะ ตอนนี้อ้อยก็อาจจะคืนชีพมาบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน เพราะว่าแหม่มก็เคยเห็นหลายเดือนแล้วนะคะ ตอนนั้นน่ะปิดการขายไปหมดแล้ว แต่ว่าล่าสุดปัจจุบันก็คือลูกค้า ไม่สะดวกไปต่อก็คือหลุดจองนั่นเองนะคะ คราวนี้พอหลุดจองเนี่ย เราก็เลยมาทำการขายให้ลูกค้าท่านต่อไปนะคะ ที่สนใจ จริงๆโฉนดแปลงนี้เขาพร้อมโอนอยู่แล้วนะคะ คือถ้าลูกค้าซื้อเงินสดนี่โอนได้เลย ถ้าลูกค้าซื้อเงินสดเนี่ยคือโอนได้เลยนะคะคุณผู้ชม ตรงเข้าไปค่ะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเจออยู่ซ้ายมือ พี่นัทไม่ใช่อ้อยเกิดขึ้นใหม่อีกรอบนึงเลยเหรอเนี่ย ฟื้นคืนชีพ <laughs> โอ้โห อ้อยฟื้นคืนชีพอีกแล้วคุณผู้ชม คิดว่านะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมค่ะ แหม่มก็ไม่ได้ดูหลายเดือนแล้ว หลังจากที่ขายไปนานแล้วนะ ตรงนี้คือปิดการขายจบไปเรียบร้อย โอเค อ่ะนี่นะคะ แปลงที่ว่างคือ2กับ3นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ดินกัน โอ้ อ้อยทำไมเกิดขึ้นอลังมาก เกิดมาอีกแล้ว อ้อยนี่เหนียวมากๆเลยนะเนี่ย สุดยอดเลย <laughs> โอ้โห ไม่เป็นไร ถ้าลูกค้าจะทำอ้อยลูกค้าก็ไม่ต้องลงทุนเลยเนาะ พี่นัทว่าปะ ถ้าลูกค้าอยากทำอ้อยไม่ต้องลงทุนเลยค่ะ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นถนนด้านหน้านะคะ แล้วแปลงนู้นแบบว่าขายเงินสดแล้ว ส่วนแปลงที่เงินผ่อนก็อยู่ซ้ายมือค่ะ นี่อ้อยโตอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตคุยกับลูกค้าก่อนนะคะ วันนี้มีลูกค้ามาชมที่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนด้านหน้า แปลงที่ว่างก็คือแปลง P2 และ P3 นะคะ มี 8 แปลงขาย 6 แปลงว่าง 2 แปลง เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ